สวัสดีสมาชิกนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันด้วยนะคะ แล้วก็มาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ พร้อมโปรราคาพิเศษ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากทำสวยเนี่ยก็ทัก inbox หาหมอได้เลยนะคะ ใครอยากจะปรึกษาเรื่องความสวย เรื่องรูปร่าง หรือว่าทำเลเซอร์หน้าใส ดริปวิตามินนะคะ หรือว่าทำศัลยกรรมนะคะ เรามีทำตา จมูก คาง ปาก ทุกอย่างที่เกี่ยวกับใบหน้าที่ทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูโหงวเฮ้งให้คนไข้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการแก้ไขโหงวเฮ้ง แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้าทักมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีงบจำกัด ทัก inbox ขอส่วนลดพิเศษต่างหากเลยนะคะ ตอนนี้ยุคโควิดนะคะ แจกส่วนลดกระหน่ำนะคะ ใครอยากได้ส่วนลดพิเศษตรงไหน อยากได้โปรอะไรพิเศษนะคะ ก็ทัก inbox หาหมอได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่สนใจทำสวยเนี่ยทักได้ แล้วก็ดูโครงหน้าหมอก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่อยากจัดโครงสร้างใบหน้านะคะ หรือว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามโปรเยอะนะคะ ใครอยากได้โปรไหนเพิ่มเติมเนี่ย ทักหาหมอได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากปรับรูปหน้าให้ดูสวยขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้จะทำอะไร โอนจองโปร ห้าร้อย บาท ตอนนี้ลด ลด ลดราคาเหลือ ห้าร้อย บาท โอนจองแค่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะแจกส่วนลด หนึ่งพัน บาทให้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ดูหน้าหมอก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ดูรีวิวหน้าหมอก่อนนะคะ เห็นไหมคะใครนะคะที่อยากปรับโครงสร้างใบหน้าแต่ไม่รู้จะทำอะไรเลือกไม่ถูกปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ มั่นใจมากนะคะว่าหมอมีความชำนาญมากนะคะ แล้วก็เรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ เรามียาลดน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ บาทก็สวยได้แล้วนะคะ สองสัปดาห์ก็แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสูตรนี้ไม่โยโย่เอฟเฟกต์แน่นอน กินแล้วปลอดภัย เพราะว่ามีหมอเป็นผู้ดูแลนะคะ ปลอดภัยกว่าไปกินยาในอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามีตัวเซรั่มนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะถ้าซื้อสี่ตัวนะคะฟรีให้เลยนะคะฉีดหน้าใสหนึ่งเข็มตึงตึงตึงอ่ะโหพิเศษสุดๆนะคะ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะแทนที่เราจะไปซื้อหน้าใสเราไม่ต้อง เราซื้อเซรั่มไปทาหน้าได้ฟรีฉีดหน้าใสหนึ่งเข็ม พิเศษมากนะคะโปรถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะบอกเลยนะคะก็จะมีตัวเซรั่มนะคะ คุณทักษยาบอกว่าไม่เขียวไม่ช้ำเลยนะคะขอบคุณนะคะคนไข้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เอาเซรั่มหน้าใสไปใช้ต่อเลยนะคะเซรั่มหน้าใสก็ตัวหนึ่งห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ เป็นสิวนะคะตอนนี้เรามีเซรั่มรักษาสิวมียาทาสิวนะคะแล้วก็มียาทาฆ่าเชื้อสิวสบู่หนึ่งร้อยบาทยามีไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบนะคะไซส์ใหญ่ก็แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มีทุกอย่าง แล้วก็มียากินสัปดาห์หนึ่งสองร้อยบาทนะคะเห็นไหมคะว่ารักษาสิวราคาประหยัดมากบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบเซรั่มมาให้ดูนะคะเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอหมอแป๊บหนึ่ง อ่า นี่เพื่อนๆเซรั่มนะคะ อ่าเซรั่มเรามาแล้วนะคะซื้อสี่ตัวนี้ ซื้อสี่ตัวนี้นะคะเราฟรีให้เลยนะคะฉีดหน้าใสหนึ่งเข็มค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะสั่ง inbox เลยค่ะนี่เลยขวดเขียวค่ะคนไข้ inbox นะคะสั่ง inbox เลยค่ะเรามีส่งไปรษณีย์ฟรี ถ้าคนไข้ซื้อครบ สองพัน นะคะซื้อครบ สองพัน คุณดาวเหนือสามารถสั่งสั่งได้นะคะสั่งซื้อครบ สองพัน เราฟรีนะคะฉีดหน้าใสให้หนึ่งเข็มด้วย ใจดีเวอร์นะคะ นี่เซรั่มของเรานะคะก็แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะตัวนี้จะช่วยลดฝ้ากระค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ดีมาก ตัวนี้จะลดฝ้ากระรอยดำนะคะแค่ห้าร้อยบาทนะคะคุณดาวเหนือรับโปรนะคะคุณดาวเหนือจะเอาทั้งเซตไหมคะสี่ตัวหรือว่าจะเอาอย่างเดียวกัน เอาอย่างเดียวกันก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นเซตก็ได้นะคะเซตนี้ สองพัน ได้ฉีดหน้าใสฟรีนะคะเดี๋ยวคุณดาวเหนือทัก inbox หาหมอนะคะ นี่นะคะ ซื้อ สองพัน ครบเซ็ตก็สวยนะคะ คนไข้ได้ครบทุกอย่างเลย ตัวนี้จะลดริ้วรอย ตัวนี้จะทำให้หน้าชุ่มชื้นขาวใส ตัวนี้ก็ขาวใสลดริ้วรอย รูขุมขน ตัวนี้ลดรอยดำโดยตรงเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยไม่มีสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.ทุกตัว เป็นสูตรของแพทย์ผิวหนังอเมริกาค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวคุณดาวเหนือทัก inbox มานะคะ ใครมีงบจำกัดก็ ห้าร้อย บาทแนะนำขวดเขียวเลย เห็นไหมคะ คุณดาวเหนือใช้แล้วติดใจเลยนะคะ ตัวนี้ทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็น ช่วยเรื่องริ้วรอย รูขุมขน หน้าขาวใส ช่วยครบนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้สวยยุคนี้นะคะ ต้องสวยแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ในงบที่มีจำกัดเนี่ย ถ้ามาปรึกษาหมอเนี่ย หมอก็จะช่วยเลือกให้ค่ะ ว่าคนไข้จะทำอะไรดีนะคะ แล้วก็สำหรับคนไข้ที่เป็นแฟนคลับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขิน มีคุณดาวเหนือมา confirm นะคะ บอกว่าใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีทุกตัว คุณดาวเหนือลองตัวนี้ไปแล้วติดใจเลยนะคะ ถ้าใครมีงบจำกัด ห้าร้อย บาท ขอตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะคะ น่าจะขาวใสตึงแล้วก็ริ้วรอยจางค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีงบจำกัดนะคะ ก็ทัก inbox หาหมอได้เลยนะคะ ก็มีโปรพิเศษให้สำหรับสมาชิก แล้วก็ถ้าใครมีงบจำกัดให้บอกเลย หมอจะช่วยเลือกให้ว่าทำอะไรแล้วดูสวยที่สุดนะคะ ทำอะไรแล้วดีที่สุดนะคะ มั่นใจนะคะ ขอให้มั่นใจนะคะ มั่นใจหมอได้ ดูรีวิวหมอได้นะคะ ตัวหมอเองเนี่ยลดน้ำหนักมาแล้ว สามสิบ โลนะคะ มั่นใจในเรื่องยาลดน้ำหนักของที่ร้านมาก ลดมาแล้วเห็นไหมคะ ไม่มี yoyo effect ด้วยนะคะ ไม่อ้วนขึ้นเลย ไม่อ้วนซ้ำด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าเครียดนะคะ ห้ามเครียดเด็ดขาดนะคะ เครียดแล้วเดี๋ยวหน้าเราจะไปก่อนเลยนะคะ หน้าเราจะเหี่ยว ห้ามเครียดนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้โปรนะคะ วันนี้เรามีโปรโอนจอง ห้าร้อย บาท ลดเพิ่ม หนึ่งพัน นะคะ ใครที่อยากทำหน้าทำสวยแก้เซ็ง ทัก inbox มานะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรให้หมอติดต่อกลับ เดี๋ยวหมอโทรหานะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้หมอดูรูปหน้าปรับรูปหน้าเข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้ เรามีศัลยกรรมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปาก แล้วก็คางค่ะ อย่าลืมหมอเรียนศัลยกรรมมาจากที่เกาหลีนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องลืมนะคะ แล้วก็จบผิวหนังนะคะ ของสถาบันผิวหนังอเมริกานะคะ เพื่อนๆก็อาจจะแบบว่าโอ๊ยหมอทำทุกอย่างเลย ใช่แล้วเป็นทุกอย่างให้คนไข้นะคะ ก็ตั้งแต่ผิวหนังผ่าตัดยัน aesthetic ความงาม ด้าน skin ก็ทำครบนะคะ ก็ฝากสมาชิก และที่สำคัญมีหมอทำสวยเป็นเพื่อนทุกอย่างในคลินิกเรา test มาแล้วนะคะว่าคุณภาพดีโอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาหมอเลือกเวลาหมอดีไซน์หรือตัดสินใจเนี่ยเลือกไม่ผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าทำงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตัวหมอเองก็จะ สี่สิบ แล้ว เป็นอาจารย์สอนหมอด้วยนะคะ เมื่อเช้าเราก็พูดของเรื่องของการปั้นฟิลเลอร์ ปรับแต่งใบหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดเรื่องของการร้อยไหมยกหน้ากันต่อนะคะ ว่าทำไมเนี่ยอทิตาคลินิกถึงไม่เหมือนที่อื่นนะคะ วันนี้ก็มาส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อน ที่สำคัญห้ามเครียด ใครอยากทำสวย ฉีดหน้ามาแล้วไม่รู้ว่าจะฉีดไปยังไงให้มันดูสวยขึ้น ทำไปแล้วมันมาถึงทางตัน ตันก็คือทำแล้วมันย่ำอยู่กับที่ เสียเงินฉีดตลอด แต่ทำไมหน้าไม่พัฒนาไปข้างหน้าเลย เพื่อนๆดูหน้าหมอก่อนนะคะ ว่าหน้าหมอพัฒนามาไกลมากนะคะ ก็ฝากสมาชิกด้วยนะคะ ใครที่สนใจทำหน้าเนี่ย ทักหาหมอได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้เดี๋ยวหมอโทรกลับนะคะ หรือว่าจะโทรหาหมอก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ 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 สอง นะคะ เบอร์ call center นะคะ ถ้าใครสะดวกเนี่ย พรุ่งนี้นะคะ มาฟังหมอไลฟ์ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ วันนี้เรามีโปรโอนจอง ห้าร้อย บาท รับส่วนลด หนึ่งพัน หลุมสิวเรามีตั้งแต่ฉีดเลย แล้วก็ใช้ยาทา ยาทาคนไข้ใช้ตัวนี้ก่อนได้ ห้าร้อย บาท ถ้ามีงบหน่อยคนไข้ซื้อทั้งเซต คนไข้ได้ฉีดหน้าใสฟรี ตัวหน้าใสก็กระตุ้นหลุม สองพัน บาท หรือจะซื้อฉีดอย่างเดียวเลยนะคะ ซื้อฉีดหน้าอย่างเดียวเลย สิบ เข็ม สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามีโปรเยอะเลยนะคะ จะมีตัวกระตุ้นคอลลาเจน หรือทำเลเซอร์ก็ได้ค่ะ เรามีโปรแกรมเลเซอร์ หนึ่งพัน ได้สองครั้งนะคะ เซรั่มหน้าใส ห้าร้อย บาท ถ้าซื้อครบเซต สี่ ตัว ฟรีฉีดหน้าใส หนึ่ง เข็มนะคะ นี่เลย ใจดีเวอร์นะคะ ฟรีสเต็มเซลล์ หนึ่ง เข็มค่ะ สมาชิก ราคา สองพัน บาท ได้ครีมไปทา แล้วก็ได้สเต็มเซลล์ฟรี หนึ่ง เข็มด้วย เหมือนได้ เหมือนได้ครีมฟรีอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าทาแล้วหน้ามันดีจริงๆ รูขุมขนก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณดาวเหนือ confirm นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นคนไข้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆ เหมือนกับคนไข้ซื้อฉีดหน้าค่ะ เหมือนซื้อสเต็มเซลล์หนึ่งเข็ม แล้วก็หมอฟรีครีมให้สี่ตัวนะคะ อันนี้โปรเดือดสุดแล้วนะคะ วันนี้เรามาแจกโปรเซรั่มนะคะ ก่อนนอนค่ะ ใครที่สนใจก็ capture ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ ฝันดีทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าเครียด รักษาสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ กินน้ำมะนาวก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ มาซื้อที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ใครสะดวกให้ส่งไปรษณีย์ก็ได้นะคะ เราส่งไปรษณีย์ให้คนไข้ฟรีค่ะ นี่ สองพัน บาท แล้วก็ได้ฉีดหน้าใส ฉีดหน้าใส สะดวกวันไหนก็แวะมาฉีดได้เลยนะคะ วันนี้หมอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ